เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เท น้ำใส่ก็สิเป็นสีม่วง <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็ โพสต์ภาพเพื่อน อาจจะตอนแรกพุ่นละเนาะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้จัดกระเป๋า เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เท น้ำใส่ก็สิเป็นสีม่วง อืม กินเทิงมาม่าได้เด้อ แสบนำคุณยายทิวนิ้วเด้อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะกินแบบ เราจะออกต่างจังหวัดจักหน่อย กินเทิงมะม่วงสุกเนาะแล้วก็ มีน้ำดอกอัญชันพร้อมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะได้เด้อ แสบนำคุณยายทิวนิ้วเด้อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะกินแบบ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะเป็นพนักงาน เอ ไอ เฮาก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องส่งงานเนาะจ้ะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าเนาะจ้ะ คลิปนี้คุณยายนิ่งไลฟ์ ใครได้โบนัสเนาะใครผ่านโบนัสก็พัด อันโพสภาพนิ่งหลายๆเพราะว่าเหรียญกำลังนิ่งไลฟ์ ใครได้โบนัสเนาะใครผ่านโบนัสก็พัด อันโพสภาพนิ่งหลายๆเพราะว่าเหรียญกำลัง นึกอยากต้มมาม่า มีขีดยิด เมื่อนี้ยายทิวนิ้วจะพาเพื่อนๆกินต้มมาม่าเนาะจ้ะเพื่อนๆยายจะใส่ชีสน้ำเนาะจ้ะนี่จ้ะ เอา อืมแซ่บอยู่ อืมแซ่บ อืม แซ่บ เพื่อน อาจจะตอนแรกพุ่นละเนาะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้จัดกระเป๋า อืม หวาน จะว่าหวานบ่คักเนาะขีดใส่น้ำจักหน่อยนึกอยาก <laughs> นี่จ้าต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ชีสเนาะจ้าเพื่อนๆ อืม หวาน จะว่าหวานบ่คักเนาะเพื่อน อาจจะตอนแลงพุ่นละเนาะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้จัดกระเป๋าแลนเนาะจ้ะเพื่อนๆแลน เหรียญแลนแลนไว้ <coughs> คุณยายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าละจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็ โพสต์ภาพ อืมแซ่บอยู่ อืมแซ่บ <laughs> เพื่อน อาจจะตอนแลงพุ่นละเนาะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้จัดกระเป๋า เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เท น้ำใส่ก็สิเป็นสีม่วง มันหอม มันหอมยายได้โปกแป้ง <laughs> หอมแห้ง เขาจะออกต่างจังหวัดจักหน่อย ยายเด้อ แสบนำคุณยายทิวนิ้วเด้อจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็จะกินแบบ แลนเนาะจ้าเพื่อนๆแลน เหรียญแลนแลนไว้ <coughs> คุณยายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าละจ้าเพื่อนๆมื้อนี้นี่จ้ะ ต้มมาม่าแล้วก็เอาชีสใส่ แล้วก็อันนี้จ้ามะม่วงเนาะเวลาซื้อมายาย ยายนึกอยากยืดยืดมื้อนี้ยายเลยเอาชีสใส่ แสบน้ำยายเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อน อาจจะตอนแลงพุ่นละเนาะจ้าเพื่อนๆมื้อนี้จัดกระเป๋า มื้อนี้ยายทิวนิ้วจะพาเพื่อนๆกินต้มมาม่าเนาะจ้าเพื่อนๆยายจะใส่ชีสน้ำเนาะจ้านี่จ้า เอาเป็นพนักงาน เอ ไอ เฮาก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องส่งงานเนาะจ้าเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าเนาะจ้า คลิปนี้คุณยาย ตอนบ่ายๆเนาะมื้อนี้ตอนบ่ายๆยายก็สิไปตอบคอมเมนต์เพื่อน ยายนึกอยากยืดๆมื้อนี้ยายเลยเอาชีสใส่ แสบน้ำยายเนาะเพื่อนๆ ยายนึกอยากให้มันยืดๆยายนึกอยากให้มันยืดๆยายนึกอยากให้มันยืดๆแลนเนาะจ้ะเพื่อนๆแลน เหรียญแลนแลนไว้ <coughs> คุณยายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าละจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้มี เป็นพนักงาน เอ ไอ เฮาก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องส่งงานเนาะจ้ะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าเนาะจ้ะคลิปนี้คุณยาย อืม ก็ <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนกะ โพสต์ภาพ อืม ก็ เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เท น้ำใส่ก็สิเป็นสีม่วง ขีดมันเล็กจะกินยากแน่ ช่วงนี้ก็ โพสภาพนิ่งหลายๆแต่อย่าว่ากันเด้อเพื่อนๆ ยายนึกอยากให้มันยืดๆ อืมแซ่บอยู่ อืมแซ่บ เพื่อนๆ อืม คลิปนี้คุณยายที่ อืม กินเถิงมาม่า มันหอม มันหอมยายได้โปะแป้ง <laughs> หอมแห้ง เขาจะออกต่างจังหวัดจักหน่อย เมื่อนี้ยายทิวนิวจะพาเพื่อนๆกินต้มมาม่าเนาะจ้ะเพื่อนๆยายจะใส่ชีสน้ำเนาะจ้ะนี่จ้ะ เอายายก็จะเอาเฮ็ดใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็น้ำดอกอัญชันที่ยายต้มต้มใส่ขวดไว้เนาะเวลาอยากกะ อืม หวาน จะว่าหวานบ่คักเนาะเป็นพนักงาน เอ ไอ เฮาก็ต้องตื่นขึ้นมาเฮาก็ต้องส่งงานเนาะจ้ะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคือเก่าเนาะจ้ะ คลิปนี้คุณยายอืดก็เลยใส่ มาซิมบักม่วงให้เพื่อนๆเบิ่งกันเนาะคลิปยาวจักหน่อยเลยเนาะจ้ะมื้อนี้ยายกินหลายอย่าง ตอนบ่ายๆเนาะมื้อนี้ตอนบ่ายๆยายก็สิไปตอบคอมเมนต์เพิ่นปืดก็เลยใส่ มาซิมบักม่วงให้เพื่อนๆเบิ่งกันเนาะคลิปยาวจักหน่อยเลยเนาะจ้ะมื้อนี้ยายกินหลายอย่าง เพื่อน อาจจะตอนแลงพุ่นละเนาะจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้จัดกระเป๋ายายเด้อ แสบนำคุณยายทิวนิ้วเด้อจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะกินแบบ เพื่อน อาจจะตอนแลงพุ่นละเนาะ